ก็ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ชื่อดานะคะ ก็เป็นเซลล์จาก Product Grandstream นะคะ ในนามบริษัท APEX Data นะคะขออนุญาตแนะนำนิดนึงก่อนนะคะว่าProduct Grandstream เนี่ยก็จะมีแค่บริษัท APEX Data นะคะที่เป็นตัวแทนนำเข้ามาเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ โดย Product Grandstream เนี่ยนะคะเขาเป็นProduct ที่มาจากบอสตันนะคะ เป็นแบรนด์อเมริกาเลย จะเห็นได้ว่า จากรูปนี้นะคะเราจะทำให้ค่อนข้างเป็น total solution มากที่สุดนะคะ เพราะว่าในเรื่องของระบบโทรศัพท์หรือว่า IP phone เนี่ยภายใต้แบรนด์ Grandstream เนี่ยเราอยู่มาแล้วมากกว่า 15 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวไงเราไปดูกันสั้นๆนะคะ เดี๋ยวไงดาจะไม่รบกวนเวลาทานข้าวพวกพี่มากนะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นถึงความเป็น total solution มากขึ้นนะคะ นอกจากในส่วนของ voice นะคะ หรือว่า IP phone IP PBX ที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ network Wi-Fi นะคะ ไปจนถึงตัวเราเตอร์ที่เรามีทำขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อให้เป็น total solution ภายใต้แบรนด์ Grandstream เดียวกันเลย อันนี้จะเป็นไดอะแกรมนะคะที่เป็นในส่วนของ solution ที่เป็น IP แล้วนะคะ ในหลาย ๆ โรงแรมนะคะ อาจจะมีการใช้ solution แบบนี้อยู่แล้ว หรือว่าไดอะแกรมก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตเข้ามาสู่เราเตอร์นะคะ เข้ามาสู่สวิตช์จะเป็น UCM นะคะที่เป็นตัว IP PBX นะคะหลักนะคะแล้วก็เป็นการจ่ายแยกออกมานะคะ ไปจนถึง IP phone ที่สามารถมีการ chain ต่อกับตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้ด้วยนะคะ อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าโรงแรมนะคะที่ยังคงมีเป็น IP phone หรือว่าเป็นโทรศัพท์ที่เป็นอนาล็อกใช้งานร่วมกันล่ะ จะสามารถใช้โซลูชันของ Grandstream เราได้ไหมคำตอบที่ได้ก็คือใช่นะคะ ด้านล่างค่ะจะเป็นโทรศัพท์อนาล็อกนะคะ ที่ยังคงสามารถใช้งานได้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนระบบหลังบ้านหรือว่าระบบก่อนหน้านี้ให้เป็น IP แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตู้สาขาก็มีการเปลี่ยนแล้วนะคะ ตู้สาขาขนาดเล็กขนาดนี้นะคะ สามารถรองรับ User ภายในได้ถึง 500 เลยนะคะ โดยที่เราไม่ได้มีlicense จำหน่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพียงบล็อก1บล็อกเนี่ยพี่สามารถใช้งาน IPPBX ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ต่อไปก็คือต่อสวิตช์นะคะ สวิตช์ต่อให้ Access Point แล้วก็จ่ายสัญญาณให้กับตัวมือถือ หรือจะเป็น PC ก็ได้นะคะ ไปจนถึงตัว Wi-Fi ที่เป็น IP phone IP phone Wi-Fi ของเราเนี่ยนะคะ มีฟังก์ชัน roaming ในตัว สามารถเดินถือคุยได้เลย ยิ่งถ้าใช้เป็นภายใต้แบรนด์เดียวกันนะคะพี่ มันจะสามารถ swap ตัว IP phone หรือว่าตัว Access Point ที่อยู่ใกล้นะคะ สามารถเปลี่ยนสัญญาณได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของ Access Point นะคะของภายใต้แบรนด์ Grandstream ของเรานะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ ถ้ายังไงพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่บูธเราได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าสมมุติว่าหนูอธิบายทุกรุ่น พี่น่าจะกินหนูแทน เพราะว่าหิวแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวของตัวเราเตอร์อย่างที่แจ้งไปว่าเราทำเป็น total solution ใช่ไหมคะ เราก็จะมีเราเตอร์กิกะบิตทำ VPN อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็น firewall ขนาดย่อมๆในตัวได้ด้วยนะคะ มีหลากหลายรุ่นแล้วก็เป็นหลากหลายรูปแบบ ถ้ายังไงสนใจก็ที่บูธเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ค่ะ Network Switch Network Switch เนี่ยของเราทำมาก็ค่อนข้างครบนะคะ ครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวิตช์ที่เป็น Layer 3 Layer 2 นะคะ เป็น Unmanaged Managed รองรับ PoE นะคะ อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ทุกอย่างในระบบที่เป็นover IP ที่เป็นภายใต้แบรนด์เดียวกันได้เนี่ย เราจะสามารถ manage ระบบหลังบ้านของเราเมื่อเกิดปัญหาขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถดูได้ว่ามันเกิดจากอะไรต้นตอคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาได้ อย่างที่เห็นค่ะสวิตช์นะคะ เราก็จะมีหลากหลายรุ่นมากเลยนะคะ หลายพอร์ตด้วยเป็นตั้งแต่6พอร์ต 24 พอร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ layer 3นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่บูธเหมือนกัน จริงๆก็คืออยากให้เห็นว่าเราค่อนข้างภายใต้แบรนด์ที่เราทำอะค่ะ เราจะทำให้หลากหลาย แล้วก็ครบ solution ให้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น layer 2นะคะ เป็น Manage เหมือนกันนะคะก็จะมีหลายโมเดลนะคะ ไปตั้ง8โมเดลนะคะ ก็จะเป็น 8 16 24 ไปจนถึง 48 นะคะ เป็นแบบmanage แล้วก็ unmanage นะคะสวิตช์ unmanaged ของเราก็มีนะคะ ไปรุ่นที่เล็กที่สุดอะค่ะ ก็จะน้องเขาก็จะอันเล็กมากเลยนะคะ เป็นพลาสติกแล้วก็เป็นผัดถัดขึ้นมานะคะ ไปจนถึง 8 พอร์ตที่เป็น gigabit port นะคะ ก็จะเป็น PoE แบบมี 4 พอร์ตกับ 8 พอร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูว่าทางนี้เนี่ยจะมีการใช้ในเวอร์ชันไหนรูปแบบไหนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ unmanaged นะคะ ก็จะมี 16 24 แล้วก็ 48 พอร์ตนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าถ้ามันเป็นโซลูชันเดียวกัน มันก็จะสามารถ manage ได้ เดี๋ยวถ้าจะให้ดูว่า manage ได้ไง เดี๋ยวพอท้ายของ present นะคะ จะมีบอกเป็น topology ของตัวอุปกรณ์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะตัว GCC ของเราอย่างที่แจ้งไปเป็น VPN router นะคะที่เป็น firewall ขนาดย่อมๆได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถทำฟังก์ชันของ PBX ได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าใหม่ของเรานะคะ ซึ่ง เหมาะมากเลยนะคะสำหรับที่เป็นโรงแรมหรือว่าอาจจะเป็นรีสอร์ทขนาดย่อมนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยน้องเขาเป็นตัวเราเตอร์ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขายังสามารถทำฟังก์ชัน PBX ได้ด้วย แล้วแถมยังเป็นสวิตช์ในตัวด้วยอีกต่างหากนะคะ ภายใต้ของที่เป็นover IP อะค่ะ รวมกันอยู่ในหนึ่งเดียวเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเขาก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงในส่วนของconcurrent ที่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ concurrent ที่นิดนิดหน่อยหรือว่ารองรับตัว user ได้หลักสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องลองดูว่าเหมาะกับทางโรงแรมพี่หรือเปล่าแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าในหนึ่งเดียวเนี่ยเขาเป็นทุกอย่างเลยเป็นตั้งแต่ VPN นะคะ เป็น firewall ขนาดย่อม แถมยังทำงานในส่วนของฟังก์ชัน PBX ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นรองรับ PoE มี Network Port อยู่ให้ทั้งหมดเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็ทำ VPN ได้ด้วยนะคะ แถมยังมีฟังก์ชัน PBX มาอีกต่างหากนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าอย่างที่แจ้งไปว่าเขาก็จะรองรับ User น้อยนิดนึง มี Concurrent อยู่ 4 Concurrent อะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ จริงๆได้อยากเชียร์ให้พวกพี่ลองใช้ดูนะคะ ภายใต้แบรนด์ Grandstream ของเราเนี่ย ตัว Access Point อะค่ะ ของเราเนี่ยสามารถทำฟังก์ชันของ floor plan ได้ด้วยนะคะ floor plan ในที่นี้เนี่ยในหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาอาจจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำแต่ว่าใน floor plan ของตัว Grandstream เราเนี่ยค่ะสามารถใช้งานได้ฟรี โดยที่พวกพี่อะค่ะสามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะคะว่ากำแพงที่จะเอา Access Point ไปติดตั้งเนี่ยเป็นกำแพงแบบไหน เป็นปูน เป็นกระจก หรือเป็นอะไรก็ตามแต่แล้วก็เลือกรุ่นที่คิดว่าจะใช้ ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าจะใช้รุ่นอะไร เดี๋ยวเราคุยกันได้ที่บูธนะคะ แล้วก็มันก็จะแสดงว่าสัญญาณนะคะ ว่าถ้าไปติดตรงเนี้ยสัญญาณมันจะแรงหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนของตัว Access Point เราอะค่ะ สีแดงเข้มเนี่ยแสดงถึงสัญญาณที่ชัดและดีนะคะ ส่วนสีเขียวฟ้าจางลงมาเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณที่ห่างไกลออกมานะคะ มันก็อาจจะตรงข้ามกับแบรนด์คนอื่นนิดนึง แต่ถามว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Access Point เราอะค่ะ เหมาะมากกับงานโรงแรมนะคะ ตรงที่เราจะมีในส่วน ของการสร้างการรับรู้นะคะ สร้างการรับรู้ยังไงเมื่อ user นะคะ มีการกดเข้ามาใช้งานในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยนะคะ ก็จะมีการ pop up หน้าขึ้นมาใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น ลิงก์ไปกดถูกใจใน Facebook หรือเป็นการกดเพิ่มเพื่อนใน Line อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น Official ของทางโรงแรมก็ได้นะคะ แล้วก็จะแสดงโปรโมชั่นของโรงแรมนั้นๆ อันนี้เป็นหนึ่งในบริการที่มีมาให้ฟรีนะคะ มีมาให้ใช้งานได้ฟรีใน Access Point ของเรานะคะ สามารถ customize ได้เลยค่ะว่าจะใช้เป็นรูปอะไร จะแจ้งเตือนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำก็คือแล้วแต่พี่ว่าพี่อยากจะใส่อะไรไปให้กับ User ได้รับรู้ เช่น วันนี้ที่โรงแรมมี lobster นะก็อาจจะใส่เข้าไปในนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ license นะคะที่อย่างที่แจ้งไปว่า GCC อะค่ะ ตัวอุปกรณ์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าน้องเขาเป็นทั้งเราเตอร์เป็นทั้งตัวVPN หรือว่าทำ firewall อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการขยับขยาย 12 ไม่พอก็อาจจะต้องขยายเพิ่มได้ ก็เดี๋ยวเราคุยกันด้านหลังบ้านได้ค่ะ ว่าจะเท่าไหร่ถึงจะพอถ้าอยากจะใช้เล็กๆประมาณนี้นะคะ มาที่ IP Phone บ้างค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเราอยู่กับวงการ IP Phone มานานหลายสิบปี ก็จะเห็นว่าเรามีหลายซีรีส์เลยหลายรุ่นมาก แล้วก็พี่ๆในที่นี้บางท่านบางโรงแรมก็มีใช้บริการอยู่ ขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็ถ้ายังไงคะก็จะมีตั้งแต่ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะรับ Wi-Fi ตั้งโต๊ะรับ PoE หรือจะใช้เป็นแบบ video phone โรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมแบบมีจอหรือไม่มีจอ หรือจะเป็นหน้าลิฟต์เรามีหลากหลายรุ่นมากนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็น best seller ที่สุดเลยนะคะ ก็คือตัว UCM ค่ะ UCM ของเราเนี่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ IP PBX ก็คือเป็นระบบตู้สาขา ถ้าสมมติว่าเป็นสมัยก่อนก็คงจะรู้จักกันในนามของอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ตู้จะสูงกว่าตัวหนูด้วยซ้ำถ้ามันเยอะๆใช่ไหมคะแต่อันนี้ค่ะไซส์เล็กมากแบนมากตัวเท่าเราเตอร์เลย เล็กสุดเนี่ยเขายังรองรับ user หรือว่าเบอร์ภายในของโรงแรมเนี่ยได้ถึง 500 ตัวที่ใหญ่ที่สุดขวามือนะคะ ซ้ายมือนะคะ 08 เขารองรับได้ถึง 3,000 3,000 เบอร์ภายในซึ่งเยอะมาก ส่วนที่เห็นด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Basic Feature หรือ Advanced Feature ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงและสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ บนตู้สาขาของเราโดยที่ไม่ต้องใช้บริการเพิ่มเลย ในหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เห็นอยู่บนนี้เนี่ยอาจจะแบบบางที่หรือว่าบางท่านนะคะอาจจะต้องมีการซื้อ license ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนของแบรนด์ Grandstream เราค่ะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเรื่องของ Remote Connect อะค่ะ สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวที่เราจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้าน license ถามว่าค่าใช้จ่ายเรื่อง license อะไร ข้างหลังกดดันแล้วค่ะเหลืออีก10 นาที ค่าใช้จ่ายเรื่อง license อะไร สิ่งนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับลงบนแอปพลิเคชันบนมือถือของลูกค้านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นของ User ที่ใช้งาน ซึ่ง User ที่ใช้งานนะคะก็จะต้องลงแอป พอลงแอปเนี่ยมันจะมีเรื่องของ device เข้ามาเกี่ยวข้อง device หรือว่าเบอร์นั้นๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะจะมีเรื่องของ license แต่ส่วนใหญ่อะค่ะจะไม่ได้ใช้ที่โรงแรม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทหรือลงให้กับพนักงานนะคะต่อค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่ดามีการเปิดไดอะแกรมให้ดูใช่ไหมคะว่าเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่าง IP กับ Analog นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาเป็นตัวแปลงนะคะ เพิ่มความสามารถของโทรศัพท์ Analog เดิมที่มีอยู่ที่โรงแรม แล้วจะใช้ยังไงถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนต้นขั้วเป็น IP แล้วก็จะเป็น gateway นะคะ gateway ด้านข้างทั้งหมดเลย ตัวนี้เนี่ยเขาจะแปลงให้ Analog อะค่ะสามารถใช้งาน IP ได้ ต่อค่ะ ในส่วนของตัว GDMS ของเรานะคะก็คือเรียนแจ้งว่า Grandstream นะคะเรามี Cloud Management นะคะมี Cloud ให้ใช้งานได้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Access Point หรือจะเป็นในส่วนของ VoIP นะคะสามารถใช้งานบน Cloud ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเราก็คือใช้บริการ Cloud ของ Amazon นะคะแน่นอนค่ะว่าปลอดภัยแน่ เนี่ยค่ะอย่างที่แจ้งไปว่าGWN Cloud หรือ GDMS ค่ะสามารถใช้งานร่วมกันได้ ภายใต้ 1 Account 1 Account คืออะไร เช่น IT Support โรงแรม XXX 1 อันมา register เอาไว้ใช่ไหมคะ สามารถดูแลได้ตั้งแต่ Cloud ในส่วนของ Network ไปจนถึงโทรศัพท์เลยนะคะ ซึ่งง่ายมากค่ะ ง่ายต่อการใช้งานและติดตั้งหลาย ๆ ท่านใช้อยู่ น่ารักมาก ติดตั้งง่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า dashboard นะคะ dashboard ของตัว Cloud แต่ก็เปิดให้ดูคร่าวๆนิดหน่อยนะคะ ว่าเขาทำอะไรสามารถเข้าไปดูอะไรได้บ้างนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตามนี้เลยดู สามารถดูได้ว่าตอนนี้มีคนเกาะอยู่เท่าไหร่ ใช้งานเยอะไหม bandwidth เท่าไหร่และ load หนักอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ voice นะคะ voice เนี่ยดูได้เลยว่าตัว UCM เรา register หรือเปล่า มีเบอร์ขึ้นอยู่ที่ มีเบอร์ออนไลน์อยู่เท่าไหร่ ออฟไลน์อยู่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถดูได้แม้กระทั่งว่าตอนนี้ใครกำลังใช้งานสายอยู่นะคะโหลด CRM ลงมาก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวนี้เป็น topology ที่ดาแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเป็น total solution จะได้อะไร ก็อย่างที่บอกไปค่ะ เราสามารถดูได้หมดเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวเราเตอร์ตัวนี้มีใครมาเกาะบ้าง เกาะบ้างและเราเตอร์จ่ายสวิตช์ให้กับใคร จ่ายสวิตช์ให้กับ access point คนไหน และ access point เนี่ยจ่าย มีโทรศัพท์เครื่องไหนบ้างที่มาเกาะนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะสามารถดูได้บน CLOUD นะคะของแบรนด์ Grandstream เราโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างที่แจ้งไปค่ะ ครบ total ทุก solution แน่นอน ต่อไปเป็น Site Reference ขออวดนิดนึงนะคะ แป๊บเดียวช่วยดูหน่อย <laughs> ก็จะเป็นในส่วนของ CAT TOT กยศนะคะแล้วก็มีทำงานร่วมกันกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเลยทีเดียวนะคะ โรงเรียนมหาลัยนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าแบรนด์เรา friendly ค่ะ สามารถใช้งานร่วมได้หมดกับทุกแบรนด์นะคะ ภาครัฐ ภาคเอกชนก็มาค่ะไม่ว่าจะเป็นเบมนารยานะคะ ไทยวัสดุCP RAM CP RAM เนี่ยใช้ของเรา ทั้งสาขาเลย ทุกสาขาเลยนะคะ อ้าวโรงแรมขาดได้ยังไง ขอบคุณมากนะคะที่รับฟัง ถ้าไงทานข้าวให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ